พอแล้วครับพอแล้ว ครับกำลังหมุนหยาบแล้วครับผม ทันหมดหรอ นี่ โอ้สามตัวแล้วครับ <laughs> หมานหมานหมาน เอาแล้วสามตัวแล้วครับผม สามตัว ครับ พอแล้วครับพอแล้ว นี่โอ้ นี่ครับผม ว่าแล้วว่าแล้วมันขึ้นมาอีกแล้วครับ <laughs> ได้มาเรื่อยนะครับ นี่โอ้ย ย่ำไปย่ำมาขึ้นก็ครับ <laughs> อุ้ย เกือบบ่ทันนะครับ เกือบบ่ทันครับ มาเรื่อยครับ ทั่วทั่ว เริ่มหนาหูหนาตาแล้วครับผม หกเจ็ดตัวแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับผมเบ้ายำอีสานซิตี้ครับผม พบพ้อกันเหมือนเคยนะครับ กับการหายากินแบบอีสานบ้านเฮาครับ ค่ำคืนนี้เบ้ายำที่พาพี่พี่น้องครับออกหาไต้กบไต้เขียดครับแล้วก็ไต้แมงดาครับผม แต่เป้าหมายก็คือแมงดาครับ พายุเข้าครับเมื่อคืนฝนก็ตกแห้งครับผม ผมคิดว่าน้ำจะหงครับเพราะน้ำมันหงแล้วก็แมงดามันจะบินออกมาวางไข่นะครับผม ตาม ประสบการณ์นะครับผมคิดว่าสั้นแหละครับ <laughs> ไปพี่น้องร่วมกันครับ ออกเดินทางครับผม มื้อนี้พ่อกบเก่ากบครับพ่อเขียดเก่าเขียดครับผม พ่อแมงดาเก่าแมงดาครับ ออกหายากินครับผม กับทีมงานหมาก็แล้วครับผม <laughs> ชีวิตนี้มีแต่หมานำ ไป เดินทาง <laughs> โอ้นมเย็นครับ เจ๊น้อยสวัสดีครับเจ๊น้อยสวัสดีครับด้วย กาลงครับ เสือดำไปทางไหนผู้เสือดำคุณครับ เสือดำกำลังนะครับเพี้ยนผ่านคุณ <laughs> ลุ้นกันครับผมมาเด้อพี่น้องโอ๊ยไปแล้วเขียดอุ้ยอุ้ย อุ๊บนี่ตัวแรกแข้งมันครับ <laughs> เขียดหนึ่งตัวครับ คำขึ้นนี่พ่อยังเอาหมดครับ เดินทางครับผม ตัวแรกแหกมันครับเชลิโม <laughs> รีบเดินย่ำตอกไปหากบ <laughs> ได้เขียดอีโมก็ยังดี เฮฮาครับผม <laughs> หาไม้เลยครับผมมาพ่อบวกแล้วครับ นี่เป็นบวกอยู่กลางให้นะครับ น้ำขัง มาเมืองกันครับ ที่มีแมงดาวะ นะครับ เป็นบวกน้อยๆครับผม น้ำใหม่ๆครับฝนตกมาใหม่ๆ เมืองน้ำกันครับผม มีบ่แมงดา น้ำยังขุ่นอยู่ครับบ่ได้ใส่ มันนี่ก็มาหาไต้แมงดาได้พี่น้องครับไต้แมงดาไต้กบไต้เขียดครับ ได้จากตัวสองตัวพ่อให้พี่น้องมึงเลยนะโอ้นี่ครับผม นี่ครับ ตัวแรกแหกมันครับผม แมงดาโอ้นี่ครับ <laughs> โอ้มันขึ้นมาครับขึ้นมาอยู่ขอบฟังโอ้ยหมาคือเฝ้าลงไปไรเนาะ ลงขึ้นก่อน สิบ่ได้ ตัวแรกครับเออเออสิตอดผม <laughs> ครับ แป๊บนึงครับผม เรียบมันเกาะครับผมไม่ได้หักไรเถอะ เกือบมันตอด ขาจับตะกล้องครับ <laughs> เอาครับ ตัวแรกแห้งมันครับผม แมลงดา หนึ่งตัว เอา มาแล้วครับผมเขียดอีโมด กับแมงดา ตัวแรกแหกมันครับแมงดาโอ้ได้แล้วครับ เดี๋ยวมันเสียฟอร์มตัวนี้ว่าพี่พาน้องมาไต่แมงดาเกือบมันไม่ได้ครับ ได้แล้วครับผมบ่อายแล้ว <laughs> เอา รุ่นกันไปครับผม หาต่อไปครับ ครับ หาต่อไปครับผม ได้หนึ่งตัวแล้ว มาแล้วครับ บ่เสียหน้าแล้ว ได้ ตัวหนึ่ง พาพี่พน้องมาชมบรรยากาศใต้แมงดานะครับ ฝนตกไหมครับแมงดาจะบินออกมาวางไข่ ผมก็สิมาไต่ยามเมื่อคืนนี่แหละครับ บวกน้อยๆนั่งไม่ไหมครับ แมงดาจะออกมา มีอีกวะเนาะ น้ำมันบ่ใสครับน้ำมันออกขุ่นๆ ไปแล้วครับตัวนึงครับ พอแล้วครับผม โอ้ ก่ออยู่ง่าย หญ้าพอดีครับผม ได้มีอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับผม ตัวที่สอง ตามมาติดๆครับ ตัวที่สองตัวที่สอง โอ้น้องดา ผู ผูให้แมวบุครับ สองตัวครับ หาเลยครับผม ครับตัวนึงครับ พอแล้วครับพอแล้ว นี่ครับแล้วหมุนหยาบแล้วครับผม อุ้ยทันหมดละ นี่ โอ้สามตัวแล้วครับ <laughs> หมานหมานหมาน เอาแล้วสามตัวแล้วครับผม สามตัว ครับ บ่หักไหลหรอกครับผมยามมันตอด เคยผ่านทีนึงครับเวลาจะดึงมัน <laughs> มันตอดผม ครับตัวที่สามครับผม ไปวนไปวนมามันก็ขึ้นนะครับ แมงดา โอ้สามตัว เดินทางต่อครับผมหาต่อไป เพื่อมันขึ้นอีก แต่ที่หน้ามันคุ้นนี่แหละครับ พอเขาย่างหาแล้วหน้ามันคุ้นมันหาตัวพ่อ หาตามขอบครับ หน้ามันคุ้นหรอครับพี่น้องหามันยากหรอครับ เดี๋ยวรอให้มันไอ้ขึ้น ให้มันขึ้นมาน้ำ ไอ้ยอดไม้ก่อนครับ มันจะขึ้นมาน้ำกอหญ้านี่แหละ รอบดึกๆครับมันจะขึ้นมาวางไข่เดี๋ยวผมจะมาไต่มันอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองฟังบุญครับฟังบุญ ก็มีน้ำขังกันครับน่าจะมีตัวอยู่ ถ้าฟังนี่มีครับ นี่มันเดี๋ยวว่าเห็นแล้วเฮ้ย งบงับงบงับ โอ้ยปูครับผม เออนี่มืออีก อีกตัวนั้นเป็นยัง เมื่อกี้ก็เห็นอยู่นี่แหละครับขึ้นมาแป๊บเดียวเฮ้ยพอแล้วครับพอแล้ว นี่โอ้นี่ครับผม ว่าแล้วว่าแล้วมันขึ้นมาอีกแล้วครับ <laughs> ได้มาเรื่อยนะครับ นี่โอ้ย เอา ได้มาเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆครับผม ต้องตายดีครับ <laughs> มันเป็นคือใบไม้นี่ไหมครับ มองสมัยสำนึกนี่แยกบ่ออกเลยล่ะใบไม้กับ ปีกแมงดา นี่ ได้มาอีกแล้ว เมื่อกี้นี่ครับ ผมว่าใบไม้ละ มองไปมองมามันแมงดาโอ้ออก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  โอ้หาไม้คัดก่อนครับ หาไม้คัดไว้ก่อน ออกมาแล้ว หมุนดีขนาดเลย ไปรุ่นฟังพุ่นครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างไปเมืองฟังพุ่นครับเพื่อมีครับผม ไปเดินทางครับผมไปเมืองฟัง เมืองฟังนี่ครับผม นี่ครับนี่ครับเห็นแต่หญ้าครับผม หญ้าดินแล้วครับ โอ้แม่นแท้ครับผม นี่ครับ เจอตัวแล้วครับ อุ้ยใช่ โอ้เดี๋ยวแท้ อืม โอ้ได้มาอีกตัวหนึงครับผม อีกหนึ่งตัวครับ โอ้มันมันมัน แมงดาแมงดา นี่แมงดาออกครับ หาไปเรื่อยครับผมโอ้นี่หอย นี่หอยปัง ครับหอยปังหอยนา โอ้นี่ครับตัวหนึงครับผม ลงไปแล้วครับลงไปแล้ว วันนี้น้ำตื้นครับว่าแต่เห็นตัวนี่ว่าพลาดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ โอ้ยสนะ เฮ้ย นี่ครับ นี่ครับ <laughs> ได้มาแล้วครับผม มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว โอ้มึงของเขาครับ <laughs> มือนี่ไม่แมงดาไหม สะใจเลยครับ <laughs> ได้หลายตัวแล้ว ผู้ใดมากินแก้วแมงดาป่นแมงดา มาเอาได้ครับพี่น้อง <laughs> ไปเรื่อยครับผม ทางนี้น้ำไม่ใส่ น้ำบ่เลิกคือวังใดครับวังใดน้ำมันขุ่น นี่บ่น่าสิพลาดครับ พ่อตัวใดตัวนั้นเลยครับผม รุ่นกันไปยาวๆครับ ไต้แมงดา มากับกวนว่าเลยสิบ่เห็นตัว ผู้นี่ครับมองเอ้ยลงลบลง ลงลบลบลบ ขึ้นเลียนมานี่เมื่อกี้ อืม แมน แมนครับ โอ้น้ำคุณ หลงย่างน้ำคุณแล้วมากวนแล้วครับผมหาตัวยากเลยบัดนี่ เห็นจะงาไม่ดิโอ้นี่นี่นี่พอแล้วครับ ครับ <coughs> หนึ่งตัวแล้วครับ เออโอ้เกาะมือ นี่ ได้มาอีกแล้วครับ โอ้มือนี่ไหม สุดยอดเลยครับอุ้ยมันไตออกที ไม่ได้เอาไม้คัดไว้ โอ้นี่ครับตัวหนึ่งโอ้เราหมามยำ อุ้ย เกือบบ่ทันนะครับ เกือบบ่ทันครับ โอ้ ไม้เลยครับ ทั่วทั่ว เริ่มหนาหูหนาตาแล้วครับผม หกเจ็ดตัวแล้วหากันเงาๆครับผม ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไม่อย่างเมื่อกี้ โอ้ยปู แบตกันหมดแล้วครับผม เหลือแต่ไฟ หมอแบตสองอันครับนี่ครับนี่ครับไปแล้วไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วครับ นี่ครับ นี่ ได้มาอีกตัวแล้วนะครับ ไต่ไปเรื่อยครับผมนี่ครับตัวหนึ่ง เฮ้ยต้องด่าขึ้นหลายตัวมันนี่ไหม พอแล้วครับเดี๋ยวผมไปใส่ของกัน นะครับนะครับ กำลังไต่ไปครับ อาจจะว่าชัดพี่น้องไฟหมด <laughs> นะครับ นี่ มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว ไปเข้าไป อาดมันนี่ไหม สุดยอดเลยครับมันนี่ครับ ยังด่าออกหลายขนาดครับผม ดึงกันไปยาวๆครับ ต้องหาหนองน้ำใสๆไหมครับ น้ำคุ้นไหลมันเดียวไ่เห็นไฟผมก็เริ่มหมดแล้ว อู้นี่ครับตัวหนึ่ง นะครับนี่ครับเห็นแล้ว เห็นแต่หญ้าดินครับ นี่ครับนี่ซื้อไฟผมนะครับ ไปครับไปแล้วไปแล้ว ว่าแต่เห็นตัวครับผมมีสิทธิ์รอดครับผม <laughs> เพราะว่าน้ำมันตื้น นะครับเฮ้ยนั่นนั่น ไปใช่ละ นะครับ นี่ โอ้ไต่ออกจากของ ผมไม่ได้หักไรนะครับ ยานตอดมือ ลุกกันไปยาวๆครับผม เสียงมากับขุดหนู อุ้ย มากับขุดหนูขุดยังบุ เกียน้อยกับขุดหนูครับ ไม่ได้เอาเสียมาครับผม <laughs> มันนี่ไม่ได้พาก้นหรอกครับ มันนี่ปุยแล้วพากันไล่หนูทั้งไหนบุ กับน้ำเย็น นี่น้ำเย็น นี่ครับตัวนึงครับผม เห็นแต่ดากครับ นะครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ลอยไปแล้วครับ นะครับ พุ่นพุ่น น้ำมันตื้นครับ บ่รอดครับผม <laughs> นี่ได้ไหมแล้วครับ ไฟหมดแล้วครับผม <laughs> ไฟผมหมดแล้ว ครับตัวนึงครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ย่ำไปย่ำมาขึ้นเก่าครับ <laughs> นั่นใช่ละใช่ละ เออ ไม่สิหลุด นี่ ครับได้มาแล้วครับ กลับบ้านกันครับผมวันนี้ ไฟหมดแล้วครับ ไฟกล้องหมดแล้ว เอาสักนี้เลยครับผม ว่าเป็นแนวทางครับ ในการไต่แมงดาโอ้ เดี๋ยวไปนับกันครับว่าสิได้จากตัวครับผมไปนับอยู่บ้านครับผม มาสรุปผลครับ สุดท้ายของรายการครับผม มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว นี่ครับ มาเมืองครับได้จากตัวครับผม มาเมืองกันครับ มันนี้เราที่ได้จากตัวครับผม แมงดานา มาครับ หนึ่งตัวสองตัว สามตัว สี่ตัว ห้า โอ้ก่อดีใช่ปะ หก เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัว สิบ โอ้สิบแล้วครับผม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้สิบสี่ ยังมีอีกครับ สิบห้า สิบหกโอ้ โหยังมีอยู่ครับผม สิบเจ็ด โอ้ สิบเจ็ดตัวครับ สิบเจ็ดตัว กับเขียดอีโม่สองตัว กับปูตัวหนึ่งครับหอยหัวหนึ่ง หอยปัง หอยปังนา ผลงานครับผม ได้สิบเจ็ดตัวครับ สิบเจ็ดตัวมีตัวงามครับผมโอ้ เพื่ออยากเอาไปป่นไปแก้วเมานะครับเด้อ ครับ แมงดา สำหรับคลิปไต่แมงดามื้อนี้ครับผม กันได้สิบเจ็ดตัวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้บ่าวยำด้วยพี่น้องเด้อ ครับวันนี้ก็พาพี่พี่น้องครับไปชมบรรยากาศไต่แมงดานะครับ ประมาณอยู่ครับได้สิบเจ็ดตัว ครับ ค่ำคืนนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับผม